สวัสดีค่ะ ครั้งนี้เรามาเรียนรู้สถิติที่ใช้วิเคราะห์ความสัมพันธ์ หรือการหาสาเหตุอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจ และใกล้เคียงกับ Logistic Regression Analysis เมื่อไหร่เราควรจะใช้ Logistic Regression และกรณีใดจึงควรใช้ Discriminant Analysis มาดูกันค่ะ Discriminant หรือการวิเคราะห์จำแนกประเภท เป็นเทคนิคที่ใช้สำหรับศึกษาการจำแนกกลุ่ม หรือปัจจัยที่ทำให้กลุ่มต่างกัน ปัจจัยในที่นี้หมายถึงปัจจัยเชิงเหตุ หรือตัวแปรต้นตัวใดที่ทำให้กลุ่มหรือตัวแปรตามต่างกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ เราต้องการที่จะศึกษา ว่า ตัวแปรใดตัวแปรใดก็คือตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระ ตัวไหน ใน 4 ตัวนี้นะคะ ก็คือ x 1คือจำนวนครั้งของการติดต่อทางโทรศัพท์ไปหาลูกค้าทั่วไป x 2คือเปอร์เซ็นต์ของการติดต่อทางโทรศัพท์ที่มีการนัดหมายครั้งต่อไป x 3คือจำนวนครั้งของการโทรศัพท์ไปหากลุ่มลูกค้าผู้คาดหวัง แล้วก็ x 4คือจำนวนครั้งของการไปเยี่ยมเยียนลูกค้ารายใหม่ ว่าตัวแปรตัวไหนใน 4 ตัวนี้นะคะ ที่จะมีอิทธิพลต่อความแตกต่าง หรือจำแนกความแตกต่างของตัวแปรตามก็คือพนักงานขายที่มีอยู่ 3 กลุ่ม คือพนักงานที่ได้รับรางวัลดีเด่น พนักงานที่ได้รับรางวัลชมเชย แล้วก็พนักงานที่ไม่ได้รับรางวัลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในการฝึกปฏิบัติด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ Discriminant Analysis เนี่ยนะคะ จะสามารถที่จะพยากรณ์กลุ่มให้กับหน่วยใหม่ได้นะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้แหละนะคะ เรา ก็จะมีสมการ discriminant นะคะ ก็หน้าตาจะเหมือนคล้ายๆ regression เลยเนาะ เราก็จะแทนค่าตัวแปรอิสระ ตัว x 1 x 2 x 3 x 4 ตรงนี้นะคะ ที่เราต้องการพยากรณ์เนี่ยลงไปในสมการเหล่านี้นะคะ ถ้าสมการใดมีค่ามากกว่า นะ เราก็จะ พยากรณ์ได้ว่าจะจัดอยู่ในกลุ่มนั้นนะคะ เดี๋ยวในรายละเอียดเราก็จะไปเรียนอีกทีหนึ่งในภาคปฏิบัตินะคะ หรือ discriminant analysis เนี่ยค่ะเป็นเทคนิคการวิเคราะห์ความสัมพันธ์หรือการหาสาเหตุ โดยที่ใช้ตัวแปรอิสระเพื่อที่จะไปทำนายตัวแปรตามนะคะ ถ้าเราดูโมเดลนี้จะเข้าใจชัดมากขึ้นเนาะ ซึ่งตัวแปรตามนะคะก็จะมีอยู่1ตัวซึ่งเป็นตัวแปรกลุ่มหรือตัวแปรจัดประเภทนะคะหรือเป็น non-metric variable นะคะ แล้วก็ตัวแปรอิสระหรือตัวแปรต้นเนี่ยค่ะก็จะมีอยู่หลายตัวเนาะซึ่งจะอยู่ใน มาตรวัดที่เป็น interval นะคะ หรือ ratio หรือข้อมูลที่เป็นเชิงปริมาณนะคะ ที่เป็น metric ใช่ไหมคะหรือจะเป็น non metric ที่เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพก็ได้แต่ว่าเราก็จะต้องปรับให้มาเป็น dummy variable ก่อนนะคะ ดังนั้น discriminant model ก็จะเขียนได้ดังรูปนี้นะคะซึ่งก็จะเหมือนกับ logistic regression นะโดยการเขียนสัญลักษณ์ของตัวแปรต้นแล้วก็ตัวแปรตามเราก็จะแทนด้วยกล่องสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็หัวลูกศรก็จะชี้ไปที่ตัวแปรตาม ชื่อเรียก ในภาษาไทยนะคะของ discriminant analysis ก็จะมี คำแตกต่างกันเนาะอย่างเช่น การวิเคราะห์จัดกลุ่มการวิเคราะห์จัดจำแนกการวิเคราะห์จำแนกประเภทการวิเคราะห์จำแนกกลุ่มหรือบางเล่มก็ใช้การวิเคราะห์จำแนกองค์ประกอบนะคะ ประเภทของ discriminant analysis นะคะถ้าตัวแปรตามเราจำแนกเป็น2กลุ่มนะอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ กลุ่มผู้ป่วยมี2กลุ่มคือป่วยซ้ำกับไม่ป่วยซ้ำอันนี้เราก็จะเรียกว่า two group discriminant analysis หรือการวิเคราะห์จำแนก2กลุ่มนะคะแต่ถ้าตัวแปรตามเรามีมากกว่า2กลุ่มอย่างเช่น วิธีการเลือกรักษามี3กลุ่มคือการแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์แผนจีนอย่างเงี้ยเราก็จะเรียกว่า multiple discriminant analysis หรือการวิเคราะห์จำแนกพหุ วัตถุประสงค์ของ discriminant analysis นะคะในกรณีที่เป็น descriptive discriminant analysis นะคะอันนี้ก็คือเพื่อค้นหาว่ามีตัวแปรอิสระ หรือปัจจัยใดบ้างที่ทำให้ตัวแปรตามหรือกลุ่มเนี่ยค่ะมันต่างกัน หรือตัวแปรอิสระตัวใดบ้างที่เป็นตัวแปรที่สำคัญที่ใช้ในการแบ่งกลุ่ม อย่างเช่นตัวอย่างนี้เมื่อเราวิเคราะห์ discriminant ออกมาแล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่จะทราบว่าตัวแปรต้น ตัวไหนใช่ไหมคะโดยการที่เรามาดูค่า discriminant loading ตรงนี้ ตัวที่สูงที่สุดก็คือ x3 ใช่ไหมคะเราก็จะสรุปได้ว่า x3 เนี่ยเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดในการแบ่งกลุ่ม ว่า แบ่งกลุ่มว่าเป็นกลุ่ม ที่1ก็คือเป็นพนักงานที่ได้รับรางวัลดีเด่นหรือว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับรางวัลชมเชยหรือว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ได้รับรางวัล นะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ ข้อที่2ก็คือเพื่อทำนายหรือพยากรณ์หน่วยใหม่ที่ยังไม่ทราบกลุ่ม ว่าควรจะอยู่กลุ่มใดนะคะอันนี้ก็โดยแทนค่า x ลงไปใน สมการ และเราก็จะพยากรณ์ได้ว่าจะอยู่กลุ่มใดใช่ไหมคะโดยที่เราดูจากตัวเลขตัวนี้ที่สูงสุดนะคะ แนวคิดแล้วก็หลักการของ discriminant analysis ก็คือเพื่อให้ได้ discriminant function นะหรือ discriminant equation หรือ Fisher discriminant function อันนี้ก็เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้คิดค้นวิธีนี้นะก็คือ Ronald Almer Fisher ท่านนี้นะคะ ก็คือสมการนี้ โดยที่ D ก็คือตัวแปรตาม ซึ่งเป็นข้อมูลเชิงกลุ่มหรือเชิงคุณภาพใช่ไหมคะแล้วก็ x ก็คือตัวแปรอิสระ ตัวแปรต้น หรือบางทีเขาก็เรียกว่าตัวแปรจำแนกกลุ่มนะคะ อันนี้ก็จะมาใช้ในการแบ่งกลุ่ม หรือตัวแปรที่ทำให้กลุ่มหรือตัวแปรตามเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะ แล้วก็เบต้าก็คือเบต้าพวกนี้นะคะ ก็คือสัมประสิทธิ์ ในการจำแนกนะคะ ก็เหมือน regression เลย ที่จะเป็นตัวบอกความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นกับ ตัวแปรตามนะแล้วก็ e ก็คือ error หรือค่าความคลาดเคลื่อนนะคะ Discriminant function ตัวนี้นะคะจะใช้อธิบายว่าสามารถจำแนกกลุ่มได้ด้วยตัวแปรต้น หรือตัวแปรอิสระตัวใดนะคะ หรือตัวแปรอิสระตัวไหนที่เป็นตัวแปรสำคัญที่ใช้ในการแบ่งกลุ่มใช่ไหมคะ อย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยที่บอกว่า ตัว x 3เราก็จะ เป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดที่ใช้ในการแบ่งกลุ่ม เพราะเราดูจากค่า discriminant loading ตัวนี้ที่มันสูงสุดนะคะ แล้วก็สามารถพยากรณ์หน่วยใหม่เข้าสู่กลุ่มได้นะดังที่เรายกตัวอย่างไปแล้วเนาะ จำนวน discriminant function เนี่ยจะเท่ากับจำนวนกลุ่มลบ1อย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยตัวแปรตามเรามีอยู่ 3 กลุ่มใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น discriminant function ที่ออกมาเนี่ยก็จะลบไป 1 ก็เลยจะเหลือแค่ 2 ฟังก์ชัน เดี๋ยวในรายละเอียดเราไปดูกันตอนที่เราฝึกปฏิบัติอีกทีหนึ่งเนาะ discriminant function เนี่ยค่ะจะมีความสามารถในการจำแนกประเภท หรือจำแนกกลุ่มเนี่ยได้สูง ถ้าผลการวิเคราะห์ ค่า group centroid นะคะ group centroid ในที่นี้ก็คือค่าเฉลี่ยของตัวแปรต้นในแต่ละกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างเนี้ย group centroid ของแต่ละกลุ่มเนาะก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ ซึ่งการที่จะทำให้ค่า group centroid เนี่ยมันมีความแตกต่างกันมาก ก็คือเราก็จะต้องหาตัวแปรต้น เหล่านี้ใช่ไหมคะที่มันจะสามารถจำแนกกลุ่มได้ดี อย่างเช่นตัวอย่างเนี้ย x1 ใช่ไหมคะ x1 ค่าเฉลี่ยของพนักงานกลุ่มที่ 1 ที่ได้รับรางวัลดีเด่นเนี่ยในการ ติดต่อทางโทรศัพท์ไปหาลูกค้าทั่วไปเนี่ยคือ 103.87 ใช่ไหมคะกลุ่มที่ 2 ก็คือ 86.53 กลุ่มที่ 3 คือ 50.40 เนาะ ค่าเฉลี่ยทั้ง 3 กลุ่มเนี่ยเราจะพบว่ามีความแตกต่างกันค่อนข้างมากใช่ไหมเมื่อเทียบกับ x4 คือจำนวนครั้งของการไปเยี่ยมเยียนลูกค้ารายใหม่เนี่ยค่ะ ค่าเฉลี่ยในกลุ่มที่ 1 คือ 37 กลุ่ม 2 32.4 กลุ่ม 3 คือ 25.67 นะเราก็จะพบว่ามันจะแตกต่างกันค่อนข้างน้อยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ x1 เราก็จะบอกว่ามันสามารถที่จะจำแนกกลุ่มของตัวแปรตามเนี่ยได้ดีกว่า x4 อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเรามาดู centroid หรือ group centroid ด้วยภาพนะอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะอันนี้เป็นกรณีที่ตัวแปรตามเราแบ่งเป็น 2 กลุ่มเนาะคือ A กับ B ก็จะมีอยู่2 centroid ใช่ไหมคะแล้วก็ เส้นนี้นะก็คือ discriminant function นะคะหรือสมการจำแนกกลุ่มเนาะซึ่ง discriminant function ที่ดีมันก็จะต้องมีตัว centroid ตัวเนี้ยนะคะหรืออันนี้ก็เหมือนกันเนาะมีการคาบเกี่ยวกันเนี่ยน้อยๆนะมันก็จะทำให้จำแนกกลุ่ม A กับ B เนี่ยได้ดีกว่าใช่ไหมคะซึ่ง การจะทำให้ centroid มัน ต่างกันเยอะๆเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับตัวแปรต้นเนาะตัวแปรต้นก็คือถ้าอย่างตัวอย่างเนี้ยก็จะมีอยู่2ตัวแปรต้นใช่ไหมคะ มาดูภาพนี้ตัวอย่างของ อาจารย์ยุทธไก่วันนะก็จะเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ตัวแปรตามจะมีอยู่2กลุ่มก็คือกลุ่มไม่มีผลงานทางวิชาการแล้วก็กลุ่มที่มีผลงานทางวิชาการ โดยตัวแปรต้นมี2ตัวก็คืออายุราชการแล้วก็เงินเดือนนะคะ เซนทรอยจะเห็นว่ามีการคาบเกี่ยวกันน้อยก็แสดงว่าไอ้ discriminant function ตัวนี้มันสามารถที่จะจำแนกกลุ่มได้ดีนะก็ สื่อถึงว่าตัวแปรต้นของ อายุราชการแล้วก็เงินเดือนเนี่ยก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างกลุ่มใช่ไหมฮะกลุ่มมีกับ ไม่มีผลงานทางวิชาการเนี่ยได้ดีนะคะ เรามาดูสมการประมาณค่า ก็คือสมการที่2นี้เนาะ มันจะเป็นการประมาณค่าสัมประสิทธิ์เบต้านะฮะเบต้าตัวนี้ก็คือค่าพารามิเตอร์หรือค่าของประชากรใช่ไหมคะเขาจะประมาณค่าเบต้า0ด้วย A ประมาณค่าเบต้า1ด้วย B1 ประมาณค่า ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง BP ด้วย เบต้า P ด้วย BP นะคะโดยมีเป้าหมายที่ทำให้ความแตกต่างระหว่างกลุ่มเนี่ยมีมากที่สุด ก็คือทำให้ค่าความผันแปรระหว่างกลุ่ม between group sum square มีค่าสูงแล้วก็ทำให้ความผันแปรภายในกลุ่ม within group sum square เนี่ยมีค่าต่ำสุด ก็จะทำให้ discriminant function เนี่ย จำแนกกลุ่มได้ดี ซึ่งค่า d เนี่ยเรา เรียกว่า discriminant score นะคะ โดยแนวคิดแล้วก็หลักการของ discriminant analysis เนี่ยก็คือ ถ้าทั้งสองกลุ่มมีความคาบเกี่ยวกันน้อยนะคะหรือเซนทรอยเนี่ยมีความแตกต่างกันมากดังรูปแรกตัวนี้ค่ะ ก็จะทำให้ฟังก์ชันจำแนกกลุ่มเนี่ยมีความแม่นยำสูง กว่าเซนทรอยที่มีการคาบเกี่ยวกันมาก นะคะเหมือนรูป2นี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ในการที่เราจะทำให้กลุ่มเนี่ยมีความคาบเกี่ยวกันน้อย ผู้วิจัยก็ต้องใช้ตัวแปรอิสระแต่ละตัวที่มีความแตกต่างระหว่างกลุ่มของตัวแปรตามเนี่ยอย่างชัดเจนเนาะอย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยที่ได้ยกไปนะคะ ที่ x1 ใช่ไหมคะ x1 ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างกลุ่มพนักงานที่ได้รับรางวัลดีเด่นรางวัลชมเชยแล้วก็ไม่ได้รับรางวัลเนี่ยได้ดีกว่าตัวแปรต้น x4 นะคะ และหลักการของ Discriminant Analysis ก็คือสัดส่วนหรือร้อยละของความผิดพลาดในการจัดกลุ่มเนี่ยน้อยที่สุดนะคะ ในโปรแกรมเขาก็จะแสดง classification results ให้ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เราก็จะได้ว่าความถูกต้องในการจัดกลุ่มเนี่ยสูง ถึงร้อยละ 95.6 นะคะ ส่วนในรายละเอียดเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในตอนที่เราวิเคราะห์ข้อมูลเนาะ